ฮ่า น้ำเก๊กฮวยปลอม น้ำเก๊กฮวยปลอม <laughs> น้ำใบไม้ น้ำใบไม้
โอ้โหยน้ำใบไม้ก็เหมือนเหมือนกันนะเนี่ย
อยากกินนะคะ
มีสิบนาทีเลยมีสิบนาทีเลย
Lovely Kids Thailand
ตอนต่อไปจะเป็นยังไงไปดูกันเลยแฮ่ สามสิบวินาทีเอง
โอ้ยรับมาก็ขวดละเจ็ดบาท ขายสิบบาท ได้กำไรแค่สามบาทเอง
เร็วๆสินิชา โอ้ยแคบอยู่อย่าเล้งนะ
เอาหมดหรือยังล่ะ
หมดแล้วค่ะ พี่เบาเอาวางไว้ในนี่
เออ
แคบแคบพิษมันนะ
เอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้
นี่นะคะบินแปดร้อยสี่สิบบาท
เอาเดี๋ยวโอนตามไปนะบอกเฮียด้วย
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเฮียให้หน่อยสิลดเหลือขวดละห้าบาทได้ไหมเจ็ดบาทอะฉันแทบไม่ได้อะไรเลยนะนะนะ ไม่นั้นฉันไปรับเจ้าอื่นนะ
เนื้อเนื้อ
ใช่ต้นทุนมันสูงส่งให้กระทู้เหรอ เจ้าอุ่นก็ส่งแพงกว่านี้อีก นิชาใจเย็นๆพี่ตอนนี้ดอกเก๊กฮวยกำลังขึ้นลดราคาคงไม่ได้หรอก
แหมค้าขายกันมาตั้งนานลดแค่นี้ก็ไม่ได้
เอามาค่ะลูกค้ายังไม่จ้าวันนี้
อ้าวสวัสดีครับคุณนายก็เรื่อยๆแหละครับคุณนายจะเอากี่ขวดดีครับวันนี้
หลายขวดอยู่ว่าจะซื้อไปบริจาค
อ๋อได้เลยครับเอาสักสิบขวดหรือยี่สิบขวดดีครับ
ว่าจะสั่งสักพันขวด
ห้า พันขวด
ฮะตั้งพันขวดออเดอร์เพียบเลยรวยแล้ว สองวันทำทันไหม
ดีจังเลยเนาะ
เออทันอยู่แล้วครับ
อ่ะ นี่จ้ะ
ครับ
เดี๋ยววันที่มาเอาฉันโอนจ่ายนะ
ได้เลยครับ
ไอ้ยะน้องดาวแบบนี้ตัดหน้าเลยดีไหม เอ๊ะ จะดีเหรอนิชา ดี ดีสุดๆเลยนะน้องดาว ตั้งพันขวดเลยนะ
เฮ้ยจะมาตัดหน้ากันได้ยังไงเขามาสั่งฉันนะไม่ได้มาสั่งพวกเธอ
นั่นน่ะสินิชาทำอย่างนี้มันน่าเกลียดนะ ก็ได้ โอ๊ยวัยรุ่นเซ็ง
อ่ะ เฮ้ยตอนตอนนี้ ลืมไปเลย ตอนนี้ตอนที่สิบเจ็ด